อ๋อไม่ได้ยินเสียงลืม
เหรอ
ได้ยินยังคุณพี่
โหพูดไปตั้งเยอะ
อ๋อไม่เสียบอันนี้ไว้ <laughs> พูดไปเยอะมากเลยนะ เนี่ยเอวยืดอย่างเงี้ยพี่
หมดกัน
ใครจะเอาเอาเลยนะ ใครเอา10 ลูก20 ลูกทักมา
โอเคได้ยินละ คือป้ายส้มเนี่ยเป็นป้ายที่เราขายมาปีนี้เข้าสู่ปีที่4นะคะเป็นสินค้าขายดีของทางโกดังเป็นป้ายที่ขายดีไม่เคยทิ้งเลยป้ายนี้ เพราะมีลูกค้าประจำติด ซื้อที5ลูก10ลูกนะคะลูกค้าเล็กๆบางคนก็มาวันเว้นวันพี่จ๋าไม่ได้โม้นะ ไม่ได้ขิงแต่อย่างใดเพราะว่าเราก็ขายป้ายอื่นด้วยนะคะ แต่ป้ายนี้เป็นป้ายที่แบบเขาขายตัวเขาเองอยู่แล้วพี่จ๋าแค่แบบพูดว่ามาเอาป้ายส้มแล้วจะมีเอวยางยืดแบบนี้ปน ติดบ้างกรุบกริบให้ลูกค้าได้ชื่นใจ
มีแบรนด์ไง
ลีค่ะ
ให้ลุ้นให้ลุ้น
แบรนด์มีให้ลุ้นผ้าค่อนข้างสะอาด ไม่มีผิดหวังใครซื้อไปไม่เคยผิดหวังกับป้ายส้มนะคะ ราคาอาจจะแพงกว่าป้ายอื่นนิดหน่อยแต่คุณภาพก็จะต่างกันพี่จ๋า ทรงต่างกัน แต่ใครซื้อเยอะ5ลูก10ลูกเนี่ยจะมีราคาพิเศษให้สนใจทาง inbox นะคะ
20 ลูก30 ลูก
ทักมาพี่สต็อกของเป็น100ลูกมาแล้วจ้าป้า ทายสิ
ไม่มีใครหรอก
จรชนยีน
<laughs> จารชนยีน แชร์หรือยังอ่ะพี่โจ๊ก ทำตัวน่ารักหรือยังวันนี้ วันนี้พี่ๆแชร์แล้วหรือยัง เนี่ยทรงสวยค่ะบอกแล้ว
น่ารัก
ทรงสวยไซส์ดีไซส์แม่บ้าน
ค่ะ
แม่บ้านไทย บอกเลยแต่ ใครอยากได้ราคาถูกกว่านี้มี 2,000 บาทป้ายจิงโจ้ให้นะคะ
แต่อันนั้นมัน40 โลด้วยไง
ใช่
อันนี้มัน45
ใช่จ้ะ แล้วแต่คนชอบนะ แชร์แล้วครับคุณป้า
อุ๊ย
กราบขอบคุณมากค่ะคุณลุง
คุณลุง ใจร้าย
สวยขนาดนี้เรียกป้าได้ไงโอ้ย เสียใจ
เรียกน้องดิ เรียกอีหนูเรียกอีหนู
เดี๋ยว เท่าไหร่ 2,500 คุณพี่ โปรจาก 2,900 นะคะรับรีวิวส่งให้ฟรีได้ทุกตัว บอกเลยป้ายนี้เป็นป้ายในตำนานจริงๆเป็นป้ายบุกเบิก ป้ายเริ่มของเราแล้วซึ่งเรารีวิวกันหลายป้ายเป็น10ป้ายได้รับรีวิวพี่บีขึ้นก่อนพี่ด้าไม่ทัน เดี๋ยวเสียใจจะให้ดูว่าขึ้นก่อนจริงๆ
ที่เครื่อง
ที่เครื่องเรา พี่บีขึ้นก่อนนะคะ
พี่ดาวลูกใหม่นะ
พี่ด้าจัดลูกใหม่มาเร็วๆ บางทีมันไม่แจ้งไง
มีเป็นร้อยลูก
โอ้ยเยอะแยะ
อย่าไปไม่ต้องแย่งกันมีเป็นร้อยลูก
ค่อยๆซื้อนะคะป้ายห้อยเลยจ้า บอกแล้วป้ายเนี้ยป้ายในตำนานจริง ไม่เคยกลัวนะลูกค้าซื้อป้ายเนี้ย
ของมารอบละ100ลูกบางเดือนลง2ตู้นุ่นลูกค้า
2 ตู้เกือบ200ลูกพี่ไม่กลัวนะ บอกเลย
ซื้อหมดอะ
คาปิผ้านะแค่ยืนหนึ่งเลยป้ายเนี้ย
ซื้อหมด เขาบอกว่าขนาดป้ายแพนด้า
เป็นพันลูก
มี เป็นพันลูกยังซื้อเขาเลยพี่เอ้ยหมดแล้วด้วย
ขายหมด ใครขายไม่ดีไม่รู้แหละคาปิฉันขายดี
โอ้แบบ งงอะหมดได้ไงหมดตอนไหน
เอาสิ
จริง
ลูกค้าเอาไปขาดทุนนะพี่ต้องเลิกขายผ้ามือสองแล้วบอกเลยใครขายป้ายนี้กำไรทุกคนพูดแล้วก็หาว่าโม้
ลี
มีกี่ตัวคุณพี่45โลรุ่นนี้140ตัวบวกลบ มีเอวยังยืดอย่างนี้ให้ลุ้นด้วย
ร้อย
ให้ลุ้นให้ทำเพิ่มให้เสริมเป็นกำลังใจ
มันหลากหลายไงทีเนี้ยบางคนชอบเอวกระดุมบางคนชอบเอวยืด
ทรงสวย หลายหลายคนนะหันไปเล่นป้ายอื่นอะไรแต่สุดท้ายก็กลับมาตายรังที่ป้ายนี้อยู่ดี
กลับมา บอกไปลองป้ายอื่นมาหลายป้ายนะแต่แบบ ไม่โอเคเลยอ่ะ
ไม่ถูกใจ
กลับมาซื้อป้ายนี้ลี ที่เราจะมีสต็อกเยอะมากนะคะ
เยอะจริงพี่ไม่ต้องกลัวของขาด ขนาดช่วงสงกรานต์อะลูกค้าของหมด ไม่มีของขายไม่ขายด้วยรอป้ายส้ม พี่คิดดู
ไม่เอาป้ายอื่นด้วยนะ
ป้ายอื่นไม่เอา แค่นี้ก็รู้แล้วพี่จ๋าคุณภาพอะเหมาะสมกับราคาเสื้อผ้ามือสอง ลูกค้าเคยไปโดนมาพี่เสียครึ่งลูกนะไอ้รุ่น4-5ส่วนเนี่ยไม่ใช่ว่าป้ายไหนแต่เปิดออกมามันก็เหมือนกันไม่จริงนะคะ เปิดมาเยอะพี่
ลองมาหลายงานแล้ว
ลองมาแล้วเจ็บมาเยอะ
แบบหลายป้ายแล้ว
หลายป้ายแต่สู้ป้ายนี้ไม่ได้เลย ของดีของมาสม่ำเสมอคุณภาพสม่ำเสมอนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากๆลูกค้าเอาไปแล้วมีกำไรลูกค้าเอาไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะคะแค่นี้ก็พอใจแล้วพี่
โปโลด้วยนะ
ๆนี่โปโลป้ายห้อย ดูพี่เอเล่นกับมาลี เดี๋ยวก็โดนตบ
ลิ้น
ลีค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นพี่ขาวคือขาวจั๊วนะเห็นไหม ป้ายเนี้ยไซส์แม่บ้านเลยไซส์แม่บ้านอวบๆใครขายไซส์เล็กไม่แนะนำนะคะ ต้องแม่บ้านอวบ30บวก30ถึง38 40ได้เลยป้ายนี้นะเนาะได้อยู่นะ
ใช่38บวกลบ
อุ้ยนี่น่ารัก เป็นงานแบบแม่บ้านออกแนวผู้ดีรีดนิดนึงทำราคาได้
ใส่สวยทรงสวย
ทรงซอใส่แล้วเหมือนคนมีเงินมีตัง ใครจะรู้ต้นทุน10 กว่าบาท เท่านั้น ไม่ลอฟค่ะ ใครสะดวกรีดรีดนิดเดียวขายได้ตัวละ80
ใช่
ไม่ใช่ว่าพูดเองนะคือลูกค้าขายมาแล้ว80อ่ะ บางคนไม่รีดขาย2 ตัว 100
ขนาด คาปิยีนอะ
นี่ไปห้อย
ที่เราขาย 1,500 ตัวละ15 บาทลูกค้าบอก ขาย 80 ที่มาวันนั้นอะ
เออเป็นไง
มาเอาที่มาเอาประจำอะ
เขาขายกันได้ 80
เขาขายตัวละ80พี่แล้วต้นทุน15 บาทหนูงงมากเลย
กำไรจะขนาดไหนเนี่ยลูกค้าผ้ามือสองเนี่ย
โอ้โห
ใครที่เข้าใจผ้ามือสองขายยังไงก็กำไรนะคะไม่ว่าจะรายได้หลัก
รัก
หรือ รายได้เสริม ล
ไม่คือเราอะชอบบอกให้ลูกค้าบอกว่าเอาไปขาย50ก็กำไรแล้วแต่ที่ไหนได้ลูกค้าไปขาย 80ตกใจเลย
ิ้นดี ค้าขาย 80 อยู่ที่ความสามารถผ้ามือสองอ่ะอยู่ที่แบบ ลูกค้าทำได้ไหม
พี่เจนวางก่อนแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าแคปตัวอื่นมันเดี๋ยวมันจะไปสับสนเป็นเอวยืดไง
ใช่อ๋อเอวยางยืด
ใช่เดี๋ยวลูกค้าแคปมาเดี๋ยว
ลูกค้าใครสนใจนะคะแคปได้เลยนะคุณพี่ของเยอะซื้อเยอะใครลดให้เยอะนะคะสนใจแคปหน้าจอเลยจ้า